ครับวันนี้กับเพื่อนสมาชิกอีกหนึ่งท่านครับเอ่อ Camry acv ซี หนึ่ง สองจุดศูนย์ ครับ เดินทางมาจากเพชรบูรณ์เลย พอดีมาทำธุระในกรุงเทพด้วยก็เลยมีโอกาสมาให้ Wonder Remap เอ่อจัดการไฟล์ให้ปัญหาของน้องคืออะไรนะครับ
ตอนออกตัวรอบแรกอะครับมันจะอันเดิมอะครับมันจะกระตุกมันจะวืด
สิ่งที่ อ่า
ใช่ครับ
อันนี้ครับหลัง
ตอนนี้แก้แล้วก็ smooth ขึ้นมากเลยครับ
มากเลย
ใช่ครับ
ของเดิมนะครับ ก็คือของน้องเขาเวลาออกตัวเนี่ย เวลาเหยียบคันเร่งไฟปุ๊บ มันจะหน่วงนิดนึง พอหน่วงเสร็จ
ใช่
เราเหยียบคันเร่งต่อเนี่ย มันจะกระตุกเลย มันจะเหมือนกับปึกปึกออกออกตัวเลยครับ
ใช่กระชากอะ อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
นี่ก็คือเป็นไฟล์ที่ที่เต็มระบบแล้วก็แต่งเกียร์แถมน้องเขานิดหนึ่งเพราะปัญหาของน้องเขาจริงๆมันจะต้องจูนเกียร์ แต่ว่าพี่ก็อะไรนิดๆหน่อยๆได้ พี่ก็แต่งเติมให้เพื่อให้
ครับผม
ขับรถได้สนุกขึ้นไม่ได้กังวล
ครับ
น้องเขาอยากมาแก้จุดนี้จุดเดียวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมต้องการแค่ตรงนี้
เอ่อตอนแรกคุยกันเรื่องเรื่องอ๋อความเร็วในแชทนะครับ คุยกันเรื่องนู่นเรื่องนี้เรื่องนั้นแต่แต่ผมก็ไม่ได้ถามนะครับว่าว่าปัญหาของน้องเขาเป็นอะไร
ใช่ครับ ครับ
พอมาเจอตัวกันจริงๆก็เนี่ยแหละครับ ปัญหาจริงๆของน้องที่เขาอยากแก้ครับ ก็เป็นไงบ้างความรู้สึก
โอ้ตอนนี้ขับดีขึ้นมากเลยพี่โอเคมากเลยครับ
ดีขึ้นมากเลยครับ นี่ขนาดแค่
เพิ่งเราเพิ่ง
แค่แค่เอ่อเราใช้ความเร็วกันแค่สี่สิบห้าสิบกิโลนะครับ
สี่สิบใช่ ใช่ครับ
แค่นั้นเอง เพราะน้องเขาต้องการแก้จุดตรงนี้เป็นหลักเลย
ใช่ใช่ครับ
ส่วนกลางปลายอ่ะผมเชื่อว่าไฟล์นี้เป็นของแถมแล้วล่ะเพราะว่าเราแก้เราแก้โจทย์ที่เรา
โอเคครับ ใช่
เรามีปัญหาละ ตรงนั้นมันเหมือนของแถมไปละ อืม ก็ดีใจที่ที่ถูกใจ
ดีใจพี่ ใช่ครับติดตามมานานแล้วพี่ยังไม่มีโอกาสวันนี้ก็เลยรีบเลย
อ่า เอา <laughs> เพราะว่าอยู่ต้องเพชรบูรณ์ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
กว่าจะมีโอกาสได้เข้ามา จังหวะว่าผมว่างพอดีด้วยใช่นัดกันพอดีเลยครับ
ว่างพอดีเลย ใช่ครับ
ก็ขอบคุณมากนะครับที่ไว้ใจครับผม
ครับผม ครับ
ขอบคุณมาก
ครับ